สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาติดผ้าใบที่เราสั่งมาจากออนไลน์กันนะคะทุกคนอันนี้คือเป็นร้านในออนไลน์นะคะที่ใหม่สั่งมานะคะ นี่ค่ะอุปกรณ์ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ส่วนเหล็กนะคะเราก็ซื้อเองนะทุกคนเขามีแต่ผ้าใบให้นะคะผ้าใบเขาก็จะมีตามขนาดเลยนะคะอันนี้เหล็กเราก็มาซื้อแล้วก็มาตัดเองนะคะตัดตามขนาดที่ทางร้านบอกเลยค่ะ อันนี้ ตัดเหล็กเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็เอาเหล็ก มาสวมนะคะทุกคนเหล็กจะมีสองไซส์นะคะมีไซส์ เล็กแล้วก็ไซส์ใหญ่นะคะ ใช้ไซส์ตามที่ทางร้านบอกเลยค่ะทุกคนอันนี้อุปกรณ์นะคะก็จะมีประมาณนี้ค่ะมีลูกล้อประมาณสามอันนะคะแล้วก็มีพวกน็อต สกรูตัวสั้นยาวอะไรอย่างนี้นะคะเขาก็จะให้มาตามนี้เลยค่ะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นการตอกนำไปก่อนนะทุกคนเพราะว่าจริงๆอะค่ะทางร้านเขาให้ใช้เป็นเหล็กกล่องสี่เหลี่ยมนะคะแต่พอดีว่า ที่แถวแถวบ้านมันมีแต่เหล็กแบบ เหล็กกลมอะไรแบบนี้นะคะมันก็เลยต้องใช้เหล็กกลมเอานะคะ อันนี้เราก็จะใช้สกรูสั้นนะคะเจาะยึดผ้าใบทั้งสี่ด้านนะคะ เจาะทั้งสี่ด้านเลยค่ะทั้งสี่มุมเลยนะคะ ปกติเขาน่าจะให้เจาะประมาณหก หก ตัวนะคะแต่ว่าอันนี้คือเราจะเจาะแค่สี่ก็พอเนาะ นี่ค่ะเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาเจาะรูร้อยเชือกกันนะคะการเจาะรูร้อยเชือกนะคะเราก็จะใช้สว่านเจาะนำไปก่อนนะคะทุกคน คือเจาะให้ทะลุไปเลยนะคะ นี่ค่ะอันนี้เราจะร้อยลูกล้อก่อนนะคะ วิธีร้อยลูกล้อก็ประมาณนี้ค่ะ จะใช้ลวดนะคะ ในการสอดร้อยนะคะ ก็จะหมุนล็อกแบบนี้ก่อนนะคะทุกคนแล้วก็สอดเข้าไปในรูแบบนี้ค่ะ แล้วก็ใช้ ตัวครีมล็อกอีกทีหนึ่งนะคะจะได้แน่นๆเนาะเพราะไม่งั้นถ้าเกิดไม่แน่นเวลาแบบเราเอาไปติดนะลมพัดๆแรงๆหน่อยเดี๋ยวเขาจะหลุดนะคะ ฝั่งหนึ่งเจาะหนึ่งรูนะคะอีกฝั่งหนึ่งเจาะประมาณสองรูนะคะทุกคนเจาะให้ทะลุลงไปเลยนะคะทะลุถึงอีกฝั่งหนึ่งเนาะเพราะว่ามันจะได้ร้อยรูได้นะคะ นี่ทะลุแบบนี้เลยนะคะ ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ก็เจาะประมาณนี้ล็อกประมาณนี้นะคะ บิดให้ให้ล็อกตัวลูกล้อก่อนแล้วค่อยเอาไป ร้อยกับรูเหล็กอีกทีหนึ่งเนาะให้มันแน่นๆนะคะ แล้วก็ใช้ตัวครีมหมุนๆอีกทีหนึ่งนะคะ ให้มันแน่นๆประมาณนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคน เสร็จแล้วเราก็จะมาเปลี่ยน ตัวเจาะนะคะ ก็คือเปลี่ยนดอกสว่านเนาะ ใช้เป็นดอกใหญ่ขึ้นนะคะ ใช้เป็นดอกใหญ่กว่า ขนาดของเชือกที่เราจะร้อยเข้าไปในรูนะคะทุกคน นี่เจาะเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ไม่ต้องเจาะทะลุนะคะ เจาะแค่ทะลุแค่ฝั่งเดียวก็พอเนาะ เวลาเจาะเราต้องหาไม้มารองด้วยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวหัวสว่านมันจะเสียนะคะทุกคน อันนี้คือเชือกที่ทางร้านเขาแถมมาให้นะคะ เราจะเริ่มร้อยจากฝั่งที่มีลูกล้อประมาณสองลูกนะทุกคนร้อยดึงมาอีกฝั่งนึงนะคะ ดึงมาฝั่งนี้ค่ะ แล้วก็ร้อยกับอีกตัวหนึ่งแบบนี้ นี่ เสร็จแล้วก็ดึงไป ด้านล่างนะคะ ดึงมาแบบนี้เนาะ เนี่ยค่ะ ก็จะเริ่มพันคือพันด้านบนก่อนนะคะทุกคน ไม่ใช่พันจากด้านล่างนะ เราพันแบบด้านบนก่อนเนาะ นี่ตามรูปเลยนะคะ ตามคลิปเลย ประมาณนี้นะคะ เวลาเจาะรูต้องกะระยะนิดนึงนะทุกคนเนี่ยค่ะ ถ้าไม่งั้นเราจะแบบไม่สามารถที่จะแบบ ร้อยเชือกแบบนี้ได้นะ พันเชือกแบบนี้ได้นะ ต้อง ต้องเจาะสักประมาณ เอ่อ ห่างจากปลาย ปลายเหล็กสักประมาณสองนิ้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เสร็จแล้วก็ร้อยแบบนี้แล้วก็ผูกไว้ข้างในแบบนี้นะคะ เป็นเงื่อนตายเนาะ ทำเหมือนกันทั้งสองด้านเลยนะคะ ด้านนี้ก็ทำเหมือนกัน พันแบบนี้เลยนะคะ พันจากด้านบนลงไปแบบนี้นะคะทุกคน เนี่ยค่ะ แล้วก็ทำเหมือนกันเลย ก็คือ อ่า ร้อยเชือกเข้าไปด้านในแล้วก็มัดเงื่อนตายเลยนะคะ แล้วก็ใช้จุกปิด รูที่เขาแถมมาให้เนาะ ปิดกันน้ำด้วยนะคะ เพราะไม่งั้นเวลาฝนตกเดี๋ยวน้ำมันเข้าไปขังข้างใน เราทำให้เหล็กเป็นสนิมนะทุกคน อันนี้เราก็จะมาจัดระเบียบเชือกนิดนึงนะคะ เพราะว่าเชือกมันแบบมันยาวมากนะ แล้วมันก็แบบมันพันกันนะคะ อันนี้เดี๋ยวเรามาปิดรูก่อนเนาะ ก็ประมาณนี้ค่ะ อัดให้แน่นๆนะคะ เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะมาลองดึงกันนะคะทุกคน ตอนที่จะดึงลองม้วนดูอะค่ะ เราต้องแบบช่วยเขาพับนิดนึงนะ นี่เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปติดกันเนาะ ตอนติดนะคะทุกคน อันนี้ไปถ่ายตอน ตอนที่เอาขึ้นไปแขวนแล้วเนาะ ก็คือจะเอาลวดไปแขวนก่อนนะคะ ตอนเจาะเนาะก็จะใช้สว่านเจาะนำก่อนนะคะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นมันเจาะไม่เข้านะทุกคน เหล็กมันกลมด้วยนะ มันเจาะยากมากเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ใช้สกรูตัวยาวที่เขาแถมมาให้นะคะ เจาะล็อกเข้าไปอีกทีนึงเนาะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ นี่เสร็จเรียบร้อยทั้ง อ่า สี่จุดนะทุกคน แล้วก็เราก็จะเอาลวดมามัดอีกทีนึงนะคะ เพื่อความแบบแน่นหนาเวลาลมมา คือจริงๆอ่ะที่บ้านลมแรงมากเลยนะคะ เราก็เลยจะต้องแบบทำให้แน่นๆนิดนึงนะคะ คือเราจะล็อกสกรูทั้งสี่จุดนะคะ แล้วก็จะใช้ลวดล็อกทั้งสี่จุดเหมือนกันนะคะ นี่ก็จะใช้ครีม หมุนๆให้มันแบบแน่นๆนะคะทุกคน เพราะใช้มือมันไม่แน่นพอนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคน อันนี้ก็ล็อกไว้เหมือนกันนะคะ คือล็อกไว้ทั้งหมดสี่จุดนะคะทุกคน นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองนี่ ม้วนดูนะคะ ปล่อย ดู <laughs> เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นบ้านหมานะคะ คือซื้อมากางให้บ้านหมาเนาะ เสร็จเรียบร้อยนะคะทุกคน ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ